วิ่งทุกวันแต่ทำไมน้ำหนักไม่ลด พฤติกรรมที่ทำให้น้ำหนักไม่ลด หนึ่ง วิ่งระยะเท่าเดิม ความเร็วเท่าเดิม สอง วิ่งนิดๆหน่อยๆก็เลิก สาม จดจ่อแต่ตัวเลขบนเครื่องชั่งน้ำหนัก สี่ ขาดความสม่ำเสมอ ห้า ระบบเผาผลาญพัง แล้วทำยังไงน้ำหนักถึงจะลด หนึ่ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนวิ่ง ควรกินอาหารรองท้องเน้นโปรตีน ข้าวสารไม่ขัดสี อาหารที่มีประโยชน์ สอง วิ่งสัปดาห์ละ สามถึงสี่ วัน ครั้งละไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ นาที สาม สลับเล่นอุปกรณ์ชนิดอื่น เพื่อใช้กล้ามเนื้อส่วนอื่นบ้าง สี่ ดูกระจกสังเกตรูปร่างตัวเองบ่อยๆ สร้างแรงบันดาลใจ ห้า กินคิวอะไรควบคู่กับการวิ่งหรือออกกำลังกาย จะทำให้น้ำหนักลดเร็วขึ้น ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่เราจะหุ่นดีไปด้วยกันนะครับ